รีวิวเครื่องเล่นวิทยุพกพานะฮะหูหิ้วได้นะครับยี่ห้อ AIWA โมเดล FR-C3 นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะเสียบไฟตรงบ้านเรานะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเราได้เลยหูฟังเสียบปกตินะครับ หรือว่าใช้ถ่านได้นะฮะ ล้างถ่านสะอาดนะครับทดสอบให้เรียบร้อยนะใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับใส่ถ่านได้พกพาได้สะดวกครับ หูหิ้วพับได้นะหูหิ้วพับได้นะ เปิดได้พับได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น tuner ฝั่งนี้จะเป็นโทนนะฮะ ปิดเครื่องนี้กดลงเปิดเครื่องกดขึ้นนะ
พูดถึงเหตุการณ์นี้กันเยอะ
กดลงกดขึ้นกดขึ้นนี่ก็เปิดแล้วก็เป็น volume ในตัวนะครับ
ดำรงศักดิ์กิติประภัส รองผู้บัญชา แห่งชาตินะคะเมื่อวาน
ถ้ากด volume ลงก็คือปิดเครื่องนะฮะ
นะเนาะ
กด volume ขึ้นเปิด
ไปเดินข้ามถนน
เสียงดีฮะลำโพงในตัวนะครับ
ว่าชัยฏอนเนี่ย ถูกล่ามโซ่หมดเลย
AM FM นะ AM ขึ้นแถวผมขึ้นน้อยนะ AM มีขึ้นนะครับ FM ถึงคลื่น108นะครับ นับจาก 92 เมกะเฮิรตซ์เป็น 93 ตามขีดเลยจนถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นโหมดทีวี 1 2 3 ก็คือถึง 108 เมกะเฮิรตซ์ฟังได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
หุ้นดาวดวงใหม่กับ TMB
เสียงดีฮะตัวนี้ใช้ไฟบ้านเราแล้วก็ใส่ถ่านได้พกพาได้สะดวกเลยนะครับ
ES เวียดนาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 1725 GTB ทุกสาขาหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศทำความเข้าใจลักษณะสินค้าผลตอบแทนความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
ตัวเล็กเหมาะสำหรับพกพานะฮะเครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ
บริษัท We Beyond Development จำกัดโบรกเกอร์อสังหาริมทรัพย์ชั้นนำที่ให้บริการแบบ
อันนี้โทนนะฮะโทนปรับได้นะฮะ ตัวเล็กเสียงดีนะครับ
One Stop Service สำหรับคุณ
นะ มีหูฟังนะฮะ
ดูแลทั้งขายเช่า
มีโทนมี volume
ซ่อมสร้างหรือลงทุนซื้อขายด้วยทีมงานมืออาชีพ
นะครับใส่ถ่านได้พกพาสะดวกเสียบไฟบ้านเราก็ได้นะครับ
พร้อมรับสมัครตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วประเทศแล้วสนใจสอบถามได้ที่ 080
มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เวลาปิดเครื่องกดลงนะฮะเปิดเครื่องกดขึ้นอย่างนี้นะครับ
9และ Line @vbeyond หรืออัปเดตโปรโมชั่นดีๆได้ที่
มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับเป็น LED นะครับ
vbeyond.co.th ครบ
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ